ศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสมุทรสาคร ถ่ายทอดสดช่อง สาม เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับ มวยคู่ที่ หนึ่ง ครับ ชาติก้องไกลอภิชาติมวยไทยพบกับไก่ฟ้า ส่วนอาหารปีกไม้พิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ ชาติก้องไกล สิบห้า ปีจากร้อยเอ็ดสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซน เป็นมวยเข่านอกได้ในมีศอกเสริม ซ้อมอภิชาติมวยไทยปราจีนบุรี ชกมา สี่สิบห้า ครั้งล่าสุดชนะคะแนนเมืองฟ้าเล็ก พี เคแสนชัยมา ส่วนไก่ฟ้า สิบหก ปีจากนครราชสีมา สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซน เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ดักเตะดักโต้ ซ้อมสวนอาหารปีกไม้สระบุรี ชกมวยมา สี่สิบ ครั้งล่าสุดชนะคะแนนเนมาวอลธีรวัตรมาที่มวยไทยพันธมิตรช่วงที่ สอง มวยคู่นี้ระหว่างนอกกับในออกชอบไปทางมวยเข่าในอย่างชาติก้องไกล ต้องขยันเดินเบียดเข่าในดูว่าจะเอาชนะไปได้สูสีมากชอบ ชาติก้องไกลครับ
คู่ที่ สอง พลังทรัพย์ลานนาวอเตอร์ไซด์พบกับณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวง ร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ พลังทรัพย์ สิบเจ็ด ปีจากพัทลุงสูง ร้อยหกสิบห้า เซนเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ซ้อมลานาโฮมสเตย์พัทลุงชกมา สามสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดชนะน็อกยก สอง ธีรพงษ์ที ยี่สิบ เอ็น ที เอ็น มาที่อ้อมน้อย ส่วนณรงค์ฤทธิ์ สิบแปด ปีจากสุราษฎร์ธานีสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม เซนเป็นมวยซ้ายฝีมือดี ฟอร์มสดล่าสุดชนะคะแนน สกา บีเอส มวยไทยมาที่มวยไทยพันธมิตร มวยคู่นี้สูสีมากแต่ออกชอบทางณรงค์ฤทธิ์ลูกกำมะหลวงได้ช่วงสูงลอยกว่า ฝีมือดีกว่าออกซ้ายนำไปก่อนแน่ ชอบณรงค์ฤทธิ์ครับสมาชิก
คู่เอกเป็นแก่นเพชรสิงห์มณีชัย พบรุ่นน้องยอดซุปเปอร์ ลูกเจ้าแม่สายวารี ร้อยสี่สิบต่อร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ แก่นเพชรต่อให้ หนึ่ง ปอนด์ มวยคู่นี้ระหว่างมวยฝีมือกับมวยเดินเตะขาต่อยหมัดครบเครื่อง มาดูแก่นเพชร ยี่สิบเอ็ด ปีจากบุรีรัมย์ สูง ร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนเป็นมวยฝีมือเก๋าเกมรุ่นพี่ สมราชภัฏสุรินทร์ชกมา หกสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนพร้อมผเลตลุสวนมาที่ราชดำเนิน ส่วนยอดซุปเปอร์ สิบห้า ปีจากพัทลุง สูง ร้อยเจ็ดสิบหก เซนเป็นมวยเดินบู๊เตะขาต่อยหมัด ร่างกายดีหนุ่มสด ซ้อมซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ชกมา หกสิบ ครั้ง ล่าสุดชนะน็อกยกที่ ห้า ปลาปามเล็กชอวสัน มาที่เวทีออมน้อย มวยคู่นี้ต้นๆสูสีแน่ แต่ไปปลายออกชอบทางยอดซุปเปอร์ น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ มองว่าใหญ่กว่าสุดกว่าได้หนึ่งปอนด์มีผลแน่สมาชิก
มาถึงมวยคู่ที่ สี่ วังจันเล็ก บี เอส มวยไทยพบกับเพชรสองภาคเพชรหนองจิก ร้อยสามสิบสอง ปอนด์วังจันเล็ก บี เอส มวยไทยหรือ เพชรศรีนินต่อคงอิน สามสิบเอ็ด ปีจากบุรีรัมย์สูง ร้อยหกสิบแปด เซนเป็นมวยขวามวยเข่าเดินจับในตีในล้วนๆแต่ความเชื่อถือน้อย ซ้อมต่อคงอินอุตรดิตถ์ชกมา หนึ่งร้อย ครั้งล่าสุดแพ้น็อกชาลีสิงห์มาวินมา แล้วก็หายไปหนึ่งกว่าครับ ส่วนเพชรสองภาคเพชรหนองจิกหรือแพตตี้สอพงษ์อมรเดิม สิบเจ็ด ปีจากหนองบัวลำพูสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนเป็นมวยบู เตะขาต่อยหมัดซ้อมสอพงษ์อมรสงขลาชกมา สามสิบหก ครั้งล่าสุดแพ้น็อกเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่มา ที่ศึกเกียรติเพชร ที เค โอ มวยคู่นี้แย่งกันเกิดต่างคนต่างฟอร์มแย่มาทั้งคู่ ส่วนมุมหมอออกชอบเพชรสองภาครุ่นน้องร่างกายดีกว่าแน่ คู่สี่มีอะไรอะไรแปลกๆนะสมาชิกระวังกันด้วยครับ มาทวนกันอีกครั้งคู่หนึ่งชอบชาติกองไกรอภิชาติมวยไทยแข็งแกร่งกว่า คู่สองชอบณรงค์ฤทธิ์ลูกกำหลวงมวยสายฟอร์มสด คู่เอกชอบยอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวารีหนุ่มสดกว่าดุดันขยันกว่า คู่ปิดท้ายชอบเพชรสองภาคเพชรหนองจิกรุ่นน้องความเชื่อถือดีกว่า ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีครับ